ทองคำอัปเดตล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน จากเมื่อวาน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่การวิเคราะห์ราคาทองวันนี้กันก่อนนะครับ ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งแปดศูนย์ บาท ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์ ส่วนข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาทองวันนี้นะครับ Gold Spot ฟื้นตัวขึ้นจากการเข้าซื้อเก็งกำไร หลังจากราคาทองคำดิ่งลงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ประกอบกับการปรับฐานลงของตลาดหุ้นสหรัฐ เป็นอีกปัจจัยหนุนการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แรงช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากทองคำร่วงลงเกือบ แปดสิบ ดอลลาร์ หรือกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา และตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทองคำร่วงลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ อันเป็นผลมาจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ ส่งผลให้ทองคำสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบอัตราดอกเบี้ย มีต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองปรับตัวสูงขึ้น รายงานเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในคืนนี้ จะมีการประกาศจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครในเดือนพฤศจิกายน ตัวเลขคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ หกจุดสี่สอง ล้านตำแหน่ง จากเดือนตุลาคมที่ หกจุดห้า ล้านตำแหน่ง รวมถึงการแถลงของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดหลายท่าน ส่วนหัวเซ็งเฮง วิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอต คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ โดยจะมีแนวรับแรกที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ในขณะที่แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จะเป็นฝั่งแนวต้านแรก และแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ มาดูราคาทองคำในประเทศวันนี้ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีโดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ราคายังคงเดิมต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท หกสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีดังนี้นะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ราคาทองสองบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ราคาทองห้าบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ปิดท้ายที่ราคาทองสิบบาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ย เราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งบางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาท ก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่า ทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น ไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ เรามาดูราคาทองห้าร้านดังจากเยาวราชนะครับ เริ่มที่ราคาทองจากฮัวเซงเฮง ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหก หกพันสามร้อยสี่สิบ บาท ราคาทองรูปพรรณ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท หกสิบสี่ สตางค์ ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ บาท ราคาทองร้านจินหัวเฮง ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพัน สี่ร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพัน สามร้อย บาท ราคาทองร้านแม่ทองใบ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพัน สี่ร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท ราคาทองร้านแม่ทองสุก ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ บาท ปิดท้ายที่ราคาทองร้านออโรรา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพัน สี่ร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท ราคาทองรูปพรรณ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย สามสิบสาม บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ